สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมช่างใหญ่กำเนิดนะ วันนี้นั่งอยู่กับช่าง
ช่างมนค่ะมาจากนครปฐมค่ะ
ครับ ก็ช่างมนนะครับมา โรงเรียนตัดผมชายนะครับ7 วันนะครับหลักสูตรเร่งด่วนนะ เนื่องจากเคยเรียนตัดผมที่ไหนมาก่อนครับ
ที่วัดนางสาวค่ะกระทุ่มแบน
ครับอยู่จังหวัด
อ่า สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะ
อ่า
แล้วก็ ที่นั่นก็ได้เรียนพื้นฐานมาทรงอะไรบ้างครับพี่
คือแบบนักเรียนค่ะพื้นฐานแรกๆคือช่างใหม่เขาจะเป็นนักเรียน
ทรงเรียนนะ แม่นไหมแม่นไหมทรงเรียน
แม่นนะ
ตัดขึ้นทรงจบงานได้ด้วยตัวเอง
พอได้นะ ได้
ก็กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์เขาได้ตรวจไหมอะไรไหม
เอาขออย่าคุยเลยขอ90ก็พอไม่ถึงเต็มร้อย
โอ้โห ก็เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็รู้นะ
อ่า
ก็ วันนี้นะครับ ช่างมนก็มาเริ่มเรียนวันแรกวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะช่างใหญ่ถือฤกษ์วันครูนะครับซึ่งเป็นวัน พฤหัสเป็นวันดีนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ ฤกษ์ดีที่สุดนะครับเป็นวันมงคลของ สายวิชาชีพนะครับเราจะเรียนวิชาชีพแขนงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้นึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับที่สั่งสอนเรามานะแล้วก็นึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึง บรมครูทั้งหมดนะครับทั้งมวลในสากลโลกนี้นะครับ ที่สั่งสอนต่อๆกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะ ก็ วันนี้นะครับช่างใหญ่จะมาสอนนะครับ ช่าง มนนะครับให้เรียนทรงอะไรบ้างนะครับวางแผนที่จะสอนให้ช่างมนนะครับเรียนรองทรงต่ำ นะครับรองทรงกลางรองทรงสูงนะครับซึ่งเป็นทรงยอดนิยมเท่านั้นนะแล้วก็ยังมีทรงอเมริกันรันวินนะครับรองทรงสูงผสมทรงนักเรียนนะครับ5ทรงแล้วนะครับแล้วก็รองทรงเปิดข้างลากไซ6ทรงนะครับแล้วก็7ทรงพวกทรง skinhead นะครับหรือว่า fast fade ตัดภายใน15นาทีให้เสร็จนะครับถ้าเลย ได้ไหมก็ได้ครับนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแล้วก็ ยังมีการสอนนะครับการขึ้นทรงด้วยปัตเตอร์เลียนด้วยกรรไกรนะครับหน้าที่ของ ปัตเตอร์เลียนก็มีแค่อะไรไถขึ้นทรงข้างล่างใช่ไหมพี่มน
จ้ะ
ส่วนข้างบนเป็นหน้าที่ของ
กันไกล
กรรไกรนะครับ วันนี้นะครับช่างมนนะครับก็เอากรรไกรมาแต่ว่าการกระแทกมันหลุดนะตรงนี้นะครับการกระแทกมันก็เลยจะทำให้ตัดผมไม่ขาดนะแล้วมันก็กรรไกรมันจะตกกระทบเหล็กต่อเหล็กกระทบกันเป็นดังแป๊ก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 นะครับช่างใหม่ไม่รู้นะว่าทำไมมันตัดผมไม่ขาด แล้วทำไมมันถึง มันตัดผมดังแป๊กแป๊กแป๊กเพราะว่าการกระแทกตรงนี้นะครับทุกคนต้องอะไรต้องรู้ว่าถ้าไม่มีการกระแทกเนี่ย องศามันไม่ได้นะ แล้วก็ ตัดแล้วผมไม่ขาด
ใช่
หลักง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ช่างใหญ่ทำไม่เป็นให้ตัวเนี้ยต้องส่งช่างลับคมนะครับเขาจะมีกระยางนะครับแล้วก็จะมีลูกยางที่จะเอามาใส่แต่ง ให้ปัตเตอร์เลียนมันเข้าที่เข้าทางให้มันได้ศูนย์ได้องศาแล้วตัดผมขาด
เพราะเราไม่ค่อยเข้าใจเพราะเราไม่รู้
ใช่นะครับบางท่านก็ไม่รู้นะครับช่างใหญ่ก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้กันนะแล้วก็ หลังจากเรา เรียนนะครับ10 12 14ทรงหรือว่า ระบุทรงยอดนิยมแล้วเนี่ย ปัญหาตามมาของนักเรียนช่างใหม่เนี่ยคือไม่รู้ว่าไอ้รองฟันเนี่ย ใส่ใช้ยังไงนะครับ มีเบอร์อะไรบ้างนะครับหลักๆช่างใหญ่จะแนะนำนะว่า รองฟันน่ะหลักๆมีอยู่ประมาณ8เบอร์นะหลักๆนะครับ
อืม
รองฟันเบอร์อะไรบ้างไล่จากเลขน้อยไปหาเลขมากหลักง่ายๆนะ เลขน้อยคือเลขอะไร 0.5 นะครับ จำไว้ตลอดชีวิตว่ามันมีความบางที่สุด
บาง
บางที่สุด 0.5 0.5 มิลลิเมตรเนี่ยบางๆหลับตาดูก็รู้ว่ามันบาง นะครับพี่จับดูดิจับดูบางไหม
อ่า อ่า จ้ะ
บางนะครับมันคือบางที่สุด 0.5 เหมาะกับอะไรเหมาะกับเส้นผมที่มีตอเล็ก
อ๋อ
ๆถ้าเราไปขึ้นทรงด้วย 0.5 ผมหนาๆพี่ว่ามันไปไหวไหมเนี่ย ไปไหวไหม
เออ
ไปไม่ไหว
ไม่ไหวอะค่ะเพราะ
มันต้องให้เบอร์ใหญ่ๆบุกเบิกไปก่อนไม่ว่าจะเบอร์อะไรเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8เสียก่อนแล้วค่อยที่จะเอา 0.5 ตวัด
อยากถามช่างใหญ่ค่ะว่าแต่ละทรงเปิดทรงรองทรงไอ้นี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแผ่นรอง
รองฟัน
เออรองฟัน
หรือว่ารองเบอร์
อ่า
หรือเราเรียกว่าบล็อก
อ่า
ก็ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน
ก็คือ
อย่างเท้าอืม
รองทรง เอายกตัวอย่างง่ายๆรองทรงสูง
อืม
เราจะขึ้นทรง ด้วยรองทรงสูงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราใช้ รองฟันเบอร์4เข้าไปเนี่ย
อ่า
มันยาวอยู่
อ่า
เราต้องการจะให้มันอะไรให้มันไม่ยาวมากเราจำเป็นต้องใช้รองฟันเบอร์ 2ขึ้นทรงไปก่อนมันจะกลางๆกลางๆมันไม่เละมันไม่บางจนเกินไปและมันก็ไม่หนาจนเกินไปหรือยาวเกินไปนั่นเอง
เบอร์สอง ขึ้นทรงเปิดทรงได้ ถ้าลูกค้าบอกว่าเออผมไม่เอาขาว
ครับ
ผมไม่เอาขาวก็คือว่าลองทรงนี้
ให้นึกถึงรองทรงเบอร์ให้ใช้นึกถึงรองฟันเบอร์2
คือเป็นหลักเลย
ใช่เบอร์2เบอร์3 ยาวๆไว้ก่อน
อืม อ่า
น่าถ้าเราใช้เบอร์1มันจะสั้นเกินไป
อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะตอนมันจะสั้นไป
ทีนี้ ต่อสั้นไปก็ให้มันยาวก่อนตัดไปด้วยถามลูกค้าไปด้วยดีที่สุดใช่ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เขาเคยตัดอ่ะมันสั้นระดับไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เราเผื่อเขาถ้าเราไปใส่เบอร์3เข้าไปเขาสั่งบอกว่ามันยาวไปเรายังหยิบเบอร์2มา ตัดซ้ำได้อีก ถ้าเราตัดเบอร์2ลงไป ถ้าลูกค้าบอกว่ามันสั้นไปแล้วพี่จะแก้ยังไง
ใช่
มันไปไม่ได้
ใช่
เรามันตันไงเพราะฉะนั้นเราหยิบเผื่อๆไว้ก่อน
อ่ะ ใช่
เขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดใช่ไหมเราสามารถเติมสามารถขยี้บีบให้มันสั้นลงสั้นลงได้จนไปถึงอะไร 0.5 บางที่สุดก็ถือว่าเป็นการลองหวีเหมือนกันนะครับ
ก็นี้เหตุผลถึงได้ต้องมาสอบถามมาเรียน
ครับ ครับ
กับอาจารย์เออ
โทรศัพท์โทรไปโทรมาบางทีปัญหามันเยอะบางทีเราก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าเคยเรียนกับช่างใหญ่แล้วหรือว่าเรียนกับหลายๆอาจารย์เนี่ยจะง่ายคุยกันภาษาเดียวกันนะครับแล้วก็
ใช่ ไม่เข้าใจ
ไอ พูดถึงเรื่องรองฟันต่อนะครับ ทีนี้ รองฟันเบอร์ 0.5 คือบางที่สุดนะครับเราหลับตาหยิบขึ้นมาก็รู้ว่า มันเป็น 0.5 มันบางหยิบดูมันบางแล้วอ้าวพอมันยาวกว่า 0.5 ก็ต้องนึกถึงเบอร์อะไร เบอร์ 1 แล้ว
อ่า
ไล่เบอร์ไปเบอร์ 1นะครับเบอร์ 1 ก็เริ่มหนาขึ้นแล้วใช่ไหมมันไม่ได้บางแล้วหลับตาดูก็เริ่มมันหนาขึ้นแล้ว
ค่ะ จ้ะ
นะครับถ้าจำไม่ได้เขียนเลยเขียนเอา ปากกาเมจิกสีแดงสีขาวเนี่ยเพราะว่ารองฟันมันสีดำเขียนใหญ่ๆเลยเบอร์ 1
อืม อืม
0.5 สายตาเราอายุมากแล้วนะครับเรามองไม่ค่อยเห็นแล้วไม่เหมือนวัยรุ่นใช่ไหมมันลดคล่อง1.5 เราก็เขียนเบอร์ 1.5 นะครับไล่เบอร์ไป
ใช่ อ่า
เรื่อยๆง่ายนิดเดียว
ใช่
ทีนี้ รองฟันที่ใช้บ่อยที่สุด ของการตัดผม barber ตัดผมชายเนี่ย เบอร์อะไรเบอร์ 0.5 เบอร์ 1เบอร์อะไรหลักๆเลย1ครึ่ง
0.5 คือหลักๆเลย หนึ่งหนึ่งครึ่ง1.5
หรือว่า 1.5 มันมี2 ชื่อเบอร์
แล้วก็เบอร์สอง
2 เบอร์ 3 เบอร์
เบอร์สาม
4 4 5 เบอร์เนี่ย ใช้ทุกวัน
อืม
เพราะอะไรสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีรองฟันให้เราได้ใช้นะ แต่วิวัฒนาการโลกสมัยใหม่ทำให้การเรียนรู้การตัดผมง่ายขึ้น
ค่ะ
ทีเนี้ยสมัยก่อนเนี่ย อาจารย์ครูบาอาจารย์สมัยโบราณเขาให้ ไล่หวีขึ้นทรงด้วยหวี
อืม
หวีอย่างเดียวไม่มีรองฟันเลย เพราะฉะนั้นช่างใหญ่ จะสอน เดินหวีก่อน แบบโบราณเลย
ค่ะ
และก็ผสมผสานกับการใช้รองฟัน
ยังจับหวีไม่เก่งเลย
ใช่วันนี้นะครับก็จะสอนนะครับช่างมนนะครับ
ต้องเอาให้เก่ง โอเค
ฝึกจับกรรไกร ฝึกจับปัตเตอร์เลียน ฝึกจับหวี แล้วก็ฝึกจับใบมีดโกนด้ามมีดโกน ฝึกการเปลี่ยนใบมีดด้วย แล้วก็ฝึกการอะไร ตัดซอยไปเลยเนื่องจากเวลาของช่างมนมีน้อยมากเลย
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นก็ใส่อั
อาทิตย์เดียวมันเหมือนบังคับเลยเนี่ยไป
ดเข้าไปเลยเต็มที่เลยเอาจนล้นอ่ะเพราะอะไรมาไกลมาจากนู้นมาจาก นครปฐม
นครปฐม
มาอยู่ย่านไหนนะย่าน
ศาลายาค่ะ
ศาลายา มหาลัยมหิดลแถวๆนั้นเนาะ
ค่ะค่ะ เลยเข้าไปอีก
ครับออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เออ ก็ตีห้าตีลุกตั้งแต่ตี 4ค่ะอาบน้ำอาบท่า
อ๋อครับครับ
เออขึ้นรถตี 5:30
ครับ จำคำผมไว้ ช่างมนเหนื่อยปีแรก อดทนเหนื่อยปีแรก นี่ถือว่ามีงานประจำนะครับเป็นสาวโรงงานเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะทำงานมา 20 ปีนะครับถึงเวลาหนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงชีวิต
ค่ะ
ต้องมีการเรียนรู้วิชาชีพใหม่ๆนะครับ ทำงานโรงงานหรือทำงานประจำเนี่ยก็เป็นรายได้ประจำซึ่งทุกเดือนมีรายได้อยู่แล้ว แต่พอมาเรียนตัดผมเนี่ย ต้องหารายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเนี่ย แบบอิสระ ไม่มีใครเป็นเจ้านาย
อยากเป็นอิสระตัวเองค่ะไม่อยากเป็น
ใช่ใช่ครับ
ลูกจ้างใครอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ลูกศิษย์ช่างใหญ่เป็นหนุ่มโรงงานก็เยอะสาวโรงงานก็แยะนะครับก็ทั้งเดี๋ยววันไปออกหน่วยก็จะเจอช่างเอเขาเป็นหนุ่มโรงงานเขาเพิ่ง
<laughs>
ตกงานแล้วก็มาเรียน75วัน แล้วก็ขยันออกหน่วยทุกวันนี้ตัดผมดีขึ้นลูกศิษย์ทุกคนก็ตัดผมพัฒนาการดีขึ้นเก่งวันเก่งเงินทุกคนนะครับช่างใหญ่ถึงถือฤกษ์วันพฤหัสเป็นวันฤกษ์ดีที่สุดนะครับแล้วก็วิธีการจับปัตเตอร์เลียนนะ ช่างมนนะครับจับปัตเตอร์เลียนเขาเรียกจับนี้
จับสั้นไม่ได้จับยาวนะคะ
จับ คือที่วางที่พักนิ้วโป้เนี่ยอยู่บนเนี่ย ก็เรียกว่าจับปัตเตอร์เลียนวิธีที่1 นะครับแล้วก็จับปัตเตอร์เลียนวิธีที่2ก็คือจับเนี่ย
อืม
จับอย่างเงี้ย เอาอะไรนิ้วนางมาค้ำท้องไว้นะครับแล้วก็ไอ้สามนิ้วจับนะครับ
เพื่อประคองแบตเตอเลี่ยน
ใช่เพื่อประคองปัตเตอร์เลียนไม่ให้ปัตเตอร์เลียนมัน
วอกแวกไปทราย
วอกแวก ทีเนี้ย ปัตเตอร์เลียนเนี่ย ตอนที่เราไถพวกทรงนักเรียนทรงอเมริกันลันบินเนี่ย มันต้องอยู่ข้างบนใช่ไหมเราต้องก้มหัวลงมา
ค่ะ
ดูแนวของผมมาดูว่า
ค่ะ
guideline อยู่ไหนมันมีเหลี่ยมมีมุมต้องจับเลยถ้าจับอย่างนี้มันปวดแขน ปวดข้อ
มันไม่เหมาะมันไม่โอเค
มันไม่ถนัดไม่โอเค
แบบนี้มันไม่ใช่
นะครับ
ที่ถูกตำแหน่งอะค่ะ
ใช่ใช่ก็เพราะฉะนั้นช่างใหญ่ว่าให้จับปัตเตอร์วิธีหนึ่งช่างมนก็ให้นึกถึงวิธีหนึ่ง
ค่ะ
เอาจับปัตเตอร์วิธีสองจับปัตเตอร์วิธีสองวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองวิธีที่สามจับคว่ำลง นะครับแต่ส่วนมากไม่ได้ค่อยได้คว่ำเท่าไหร่อย่างเงี้ยส่วนมากจะจับเป็น ปัตเตอร์เลียนที่กันขอบกันจรมากกว่าให้จับจิกเส้น
ค่ะ
กันขอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับที่ใช้บ่อยคือวิธีหนึ่งกับวิธีสอง นะครับวิธีที่ดีที่สุดคืออะไรอย่าหล่น ห้ามหล่นลงพื้นมันพัง
ใช่ ใช่
เงินในกระเป๋ามันจะหายไปนะครับแล้ววิธีการจับกรรไกรนะครับ
<laughs>
การจับกรรไกรเนี่ยจับ เข้ามาเลย สอดเอานิ้วนางสอดเข้าไปในเนี่ยที่พักนิ้วก้อยจำไว้ตลอดชีวิตบางท่านยังจับกรรไกรผิดนะครับ
นิ้วนะ นี้
นะครับเอานิ้วอะไรนิ้วนางสอดเข้าไปเนี่ยนะครับนิ้วก้อยวางนิ้วโป้สอด
นิ้วก้อยวางนี้นี่ค่ะ
ถูกต้องครับนะถูกต้องครับที่พักนิ้วก้อยง่ายๆจำง่ายๆนะครับที่พักนิ้วก้อย
อ่า อ่า นี่ค่ะ
นะครับที่พักนิ้วก้อย
ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็แงบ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 มัน ฝึกนะครับตัดอะไร ฝึกคว่ำมือตัด
อืม
ตัดตรงๆเลยฝึกคว่ำมือคว่ำมือคว่ำมือตัดตรงๆเลยเดินตรงๆครับเดินถอยหลัง เดินหน้าตัดตรงๆถอยหลัง นะครับแล้วก็อะไรตัดซิกแซก
อืม
1 2 3 4 5 1 2 3เดินหน้าถอยหลังฝึกนะครับทุกวัน
ค่ะ
ไปฝึกนะครับให้มันชินข้อไม้ข้อมือไว้แล้วก็พลิก หงายมือขึ้น ตัด1พลิกเข้ามา
อ๋อ
ตัดสับนะครับฝึกไปฝึก นะ
ฝึกจับกรรไกรก่อน
ฝึกจับกรรไกรแล้วก็ฝึกเดินกรรไกรฝึกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัดแบบแบ็คแฮนด์เนี่ยตัดแบ็คแฮนด์คือตัดใช้หลังมือตัด
อืม อ่า
พลิกมือตัดไปฝึกเอานะ
ค่ะค่ะ จ้ะ
ตื่นเช้าขึ้นมานะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ กินกาแฟล้างหน้าล้างตาว่างๆอยู่ก็นั่งฝึกเล่นๆคนเดียวเนี่ยฝึกเนี่ยฝึก
ฝึกกรรไกรไปก่อน
หงายมือคว่ำมือนะฝึกไปเหมือนกับการจับเลื่อนจับเลื่อนจับยังไงให้มันมั่นคงไม่ให้มันลื่นไม่ให้มันหลุดเหมือนกันฝึกบางท่านช่างย่างใหม่บางทีก็หลุดมือแล้ว
ใช่
ฟันหัก ปัตเตอร์เลียนพังก็มีนะครับเพราะว่ามันไม่ชินมือมันไม่เขาเรียกว่าไม่ผ่านการฝึกมันก็เลยทำให้ หลุดมือ
ค่ะ
กรรไกรเหมือนกัน
ค่ะ
ระวังถ้าหลุดมือก็ เสียศูนย์ พังนะครับแล้วก็เหมือนรถถ้ารถตกถนนมันก็ไม่ได้ดีๆแล้ว
เสียชมมันชำรุดหมด
นะครับเสีย
<laughs> เสียเซลล์
นะครับแล้วก็ ไอ้ที่คนเขาถามมาเยอะว่าอาจารย์ใหญ่เปลี่ยนรองฟันยังไงทำยังไงนะง่ายๆนะครับเนี่ย ใช้รองฟันเอาผมหยิบรองฟันเบอร์หนึ่งมานะครับคราวนี้เขาเรียกว่าฟันศูนย์
ค่ะ
ฟันศูนย์ปัตเตอร์เลียนรุ่นใหม่ๆมันจะมีหูปรับหรือก้านปรับ เนี่ยก้านเขาเรียกว่าก้านปรับ หูปรับ ถ้าเราต้องการจะสวมไม่ให้มันสั้นเกินไปอันนี้เขาเรียกว่าฟันศูนย์
อืม
ภาษาช่างเขาเรียกว่าฟันศูนย์
ค่ะ
ฟันศูนย์ผมให้คำนิยามใหม่ว่าเป็นฟันปกติด้วย
อ่า
นะครับ ฟันเขาเรียกว่าไถฟันชิดไถยังไง ฟันชิดเขาไถอย่างนี้ไถฟันชิดก็คือเอาฟันแบตเตอเลี่ยนใบมีดทั้งบนล่างเนี่ยชิดกับหนังศีรษะเลย แล้วก็เขาเรียกว่าไถเนี่ยฟันชิดเนี่ย
อืม
ชิดหนังศีรษะนั่นเองแต่ภาษาอาจารย์เขาจะเรียกว่าฟันชิดฟันชิดฟันชิดไอ้มันชิดอะไรวะ
อ่า อ๋อ อ๋อ
ก็คือชิดหนังศีรษะนั่นเอง
ค่ะค่ะ
ฟันชิดชิด
อืมฟันชิดชิด
มันถึงจะไถสะอาด
เออ
ถ้าไถครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งไม่สะอาดให้ไถครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ไถจนกว่าจะไม่มีต่อ
ค่ะ
ง่ายๆหลักง่ายๆแค่นี้เอง รู้วิธีการไถแบตเตอเลี่ยนฟันชิดแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องมีการยกแบตเตอเลี่ยน ลอยๆขึ้นยกก้นลอยขึ้น ปัตเตอร์เลียนไถไปนานมันจะมีเกิดความร้อน มันเกิดความร้อนแล้วพอไปหน้าคอหน้าหูลูกค้าร้อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สะดุ้งไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ก็สะดุ้งกันหมดวิธีหลักง่ายๆในวิธีแก้ปัญหาก็คืออะไร ในเมื่อไถมันร้อนแล้วเนี่ยมันต้องไถใช่ไหม
ค่ะ
ให้เป็นเมท้องมันค้ำคอค้ำศีรษะไปด้วยทีเนี้ยพอเกิดความร้อนปั๊บให้ช่างมันยกปัตเตอร์เลียนขึ้น
อืม
ยกก้นขึ้นนะ
อ่า
ยกก้นขึ้น
กระดก
ใช้เฉพาะฟัน
กระดกก้นขึ้นใช้ฟันแทน
ใช้ฟันอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องเป็นหน้าคอใช้ฟันอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันก็จะลดความร้อนได้
อ๋อเท่ากับว่าตรงนี้มันแนบเรา
เทคนิคนี้ มันร้อน
ลูกค้าร้อนอ๋อเหตุผล
น่าใช่ครับ หลักง่ายๆนะ
ค่ะ
ทีนี้ สำหรับท่านที่ ไอ้เปลี่ยนรองฟันไม่เปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนยังไงก็นะครับปรับ ปัตเตอร์เลียนเป็นฟันศูนย์หรือว่า ฟันปกติแล้วก็สวมรองฟันเข้าไปนะครับ
สวมได้เลยอ๋อ
สวมเข้าไปแล้วก็งัดกระดกตรงนี้ขึ้นมานิดนึง ขึ้นมานิดนึงนะ เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเกี่ยวเกาะ อยู่มันแน่นถ้ามันไม่แน่นจะทำยังไงนะครับ เห็นกิ๊บไหมเนี่ยกิ๊บล็อก
อืม
เหล็ก เรางัดดันมันเข้าไปนิดนึงให้มันฟิตเข้าไปหน่อยนะครับดันยังไงถ้าเป็นพลาสติกที่เป็นของแท้จากอเมริกานะครับ ให้เรากดลงไปหน่อย กดให้มันฟิตลงไปหน่อยแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
นะครับ สวมเข้าไปเนี่ยถ้ามันหลวมโหลเละโหลเละอย่างเงี้ยอันนี้มันแน่นอยู่แท้ปกตินะถ้ามันหลวมหลวมหมายความว่าไถไปแล้วหลุดบ่อยหลุดบ่อยให้นะครับเอาออกมาแล้วกดนะกด
อ๋อ กดล็อก
หลักง่ายๆ ไปบอกลูกศิษย์ลูกหาไปบอกเพื่อนๆบอกรุ่นน้องได้ นะครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์นู่นอาจารย์มนนะครับในอนาคตอีก5 ปี 10 ปีก็เป็นอาจารย์ได้นะ
สาธุนะคะอาจารย์
อายุยังน้อยอยู่อายุไม่ถึงยังไม่ถึง50มั้ง
ยัง
น่าจะประมาณ46 นั่นแหละรุ่นพี่ช่างใหญ่นะทีนี้
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้ มันต้องมีการถ่ายทอด แบบจริงจังเป็นหลักสูตรมีหลักมีเกณฑ์มีมาตรฐานใช่ไหมไม่อย่างนั้นมันก็สอนกันลำบากมันก็บางคนตัดผมเก่งแต่สอนคนไม่ได้ บางคน สอนเก่ง ตัดเก่งก็มีเยอะแยะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เอาความรู้ทั้งหมดมาฝากเพื่อนๆนะแล้วก็ขอให้นะครับ
ค่ะ
ช่างมนนะครับ ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับแล้วก็เรียนรู้ วิชาชีพตัดผมชายผมหญิง ให้ได้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของโรคระบาด
ค่ะ
เรียกว่าถ้าภาษาชาวบ้านสมัยก่อนเรียกว่าโรคห่าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เข้ามา ทำลายล้างโลกมนุษย์นะเพราะฉะนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคเราก็ต้องสู้
อืม ค่ะ
หลีกเลี่ยงด้วยการอะไรมีหน้ากากอนามัยปิดจมูกนะครับแล้วก็
ค่ะ ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์
ใช่
นะครับแล้วก็การมาเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ ก็จะมีอะไรแอลกอฮอล์มาฉีดพ่นเครื่องไม้อุปเครื่องมือ
อืม
ของตัวเองนะครับตอนไปออกหน่วยก็จะมีการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็มีการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็มีการลงชื่อผู้มารับบริการนะครับทั้งในร้านนอกร้านนอกหน่วย ใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อจะได้เช็คไทม์ไลน์ย้อนหลังว่าถ้าเมื่อเกิดติดโควิดขึ้นมาจะได้ตามตัวไปรักษาได้ถูก่นะครับเราก็ช่วยๆกันนะครับให้เราก็ให้ความร่วมมือกับศูนย์บริหารโควิดแล้วก็รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด
ใช ใช่ ค่ะ
นะครับเพราะว่ากลัวมากๆเลยที่คำสั่งปิดร้านตัดผมใช่ไหมแล้วก็ให้ ช่างตัดผมนี่ตกงานซึ่งทุกคนนี่ไม่ปรารถนานะก็พยายามช่วยๆกันนะแล้วก็ ขอให้นะครับ ช่างมนนะครับ เจริญรุ่งเรืองในสาขาวิชาชีพตัดผมชายผมหญิงนะแล้วก็ขอให้
อืม
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอให้สติสัมปชัญญะ นะครับที่สมบูรณ์กลับมาโดยเร็วนะครับก็ขอให้มีความจำ
ขอให้ลื่นปื๊ดปื๊ดเลย
เนื่องจาก เปิดเพราะอะไร เรียนตัดผมมันใช้ความจำเยอะ
ใช่
แค่วันนี้ที่ช่างใหญ่พูดเนี่ย กี่นาทีแล้ว14นาที15นาทีเกือบ 20นาที
พี่ยังจำแบบละเอียดไม่ได้เลย
จำละเอียดไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะประโยชน์
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไป
ของการถ่าย YouTube ของถ่ายวิดีโอเนี่ย
อ่า อ่า
1เพื่อเอาไปทบทวนดูย้อนหลังได้24 ชั่วโมง
ใช่ ว่าเราพื้นฐานเราเป็นยังไงมา
2ใช่ 2แบ่งปันให้ ช่างตัดผมรุ่นน้อง
คนอื่นที่ว่าอย่างเราเงี้ย
ใช่ที่ไม่มีโอกาสได้มาเรียนกับช่างใหญ่หรือไม่มีเงินมีทองยังจนอยู่ยังรายได้ยังไม่พอใช้เลยยังตกงานอยู่ก็มีโทรหาช่างใหญ่เยอะช่างใหญ่ก็ช่วยนะครับ
อืม
เผยแพร่ออกไปนะครับเป็นการสอนออนไลน์แบบ Learning University 24 ชั่วโมงนะครับให้ไปต่อยอดเอาเองใกล้ที่ไหนก็เรียนที่นั่นมันไม่จำเป็นต้องเรียนช่างใหญ่ใช่ไหมพี่
อืม
ไม่จำเป็นนะครับบางคนนะครับอยู่ไกลต่างจังหวัดก็ช่างใหญ่แนะนำให้ไปเรียนที่ต่างจังหวัดอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เก่งๆไม่ว่าจะรับสอนตัวเหมือนช่างใหญ่สถาบันสอนตัดผมหรือโรงเรียนเสริมสวยมันจะมีแผนกผมชายผมหญิง
อืม อืม
นะครับเรียนเต็มๆก็นู่นน่ะ6 เดือนนู่น นะครับมีอะไรจะ ให้กำลังใจนักเรียนช่างรุ่นน้องไหม
ก็อยากให้กำลังใจอะค่ะแบบว่าคนที่คิดแบบไม่มีงานทำตกงานอะไรอย่างเงี้ยเจอพิษโควิดเนี้ยขอให้แบบว่า
ครับ
สู้ๆ
ครับ
เพราะว่าเรายังมีแรง แล้วมีแขนมีขาครบ คือเราสู้ต่อไปค่ะแล้วก็แบบหาเรียนอย่างเรียนตัดผมนึงก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่แบบว่า ให้เรา มีแรงบันดาลใจแบบทำมาหากินสู้ต่อไปหาเงินได้เป็นอาชีพอิสระแล้วเราก็ไม่ต้องไปเป็น
ใช่ครับ
ลูกจ้างใครด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็แค่นี้ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็ อาชีพตัดผมอ่ะมันเป็นอาชีพที่ต้องใช้สมองจำ
สมองจำใช่ใช่ค่ะ
และก็ต้องใช้เวลา เราจะเรียน 3 วัน7วัน15วันให้มันเก่งเลิศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นงานละเอียดนะ เป็นไปไม่ได้ค่ะมันค่อยเป็นค่อยไป
เราต้องค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปกินข้าวทีละคำเขาไม่ให้กินข้าวทีละ5คำนะครับก็
ค่ะ อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมา
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ช่างมนนะครับนครปฐมด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้ สวัสดีค่ะ เออ